ค่ะกับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพร พารวยเด้อค่ะมื้อนี้ได้มาซื้อส้มตำที่แซ่บที่สุดในพิบูลรักษ์เลยเด้อค่ะเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะเมนูมีหลายเมนูเลยเด้อค่ะ FC ค่ะ
เป็นร้านเดียวกันกับหนุ่มดวงเฮงออกช่องอะไรนะที่ช่องของอาเพื่อนไหมค่ะ
อ๋อของมหาแห่งบ่ค่ะ
ค่ะหนุ่มดวงเฮงที่6งวดซ้อน
อ๋อ
ถ้าทางเพจนี้อยากสัมภาษณ์ก็เชิญได้
ค่ะค่ะ
ต้องโทรติดต่อก่อนเราจะหาเวลาว่างให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะท่านใดสนใจที่สิกินส้มตำที่แซ่บที่สุดเด้อค่ะมีหลายอย่างเด้อค่ะ ค่ะแม่ค้าก็ใจดีพร้อมเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อส้มตำก็แซ่บค่ะมื้อนี้ซื้อไปกินอยู่วัดพระโต้งแซ่บเบิดวัดเลยเด้อค่ะ ไปซุ่มกันอยู่วัดค่ะก็ขอขอบคุณแม่ค้าคนสวยเด้อค่ะนี่ค่ะสวย
อันนี้ตำกุ้งสดข้าวโพดจ้า
ตำกุ้งสดข้าวโพดค่ะ
ยังมีคนปวดน้ำ
หางเคียงนะจ้าเด้อหางเคียงกับมีไม่โปรโมทร้าน
พี่ว่าทาง ค่ะนี่ลูกค้าก็มาบ่ขาดสายเลยนะคะลูกค้ามาบ่ขาดสาย
อันนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ไม่อันนี้ของ
อันนี้100
ต่างหาก100จ้า อันนี้ของคุณแม่ทางช่องเข้าใจแล้ว
ค่ะ ค่ะนี่ของคุณแม่สุภาพร พารวยนะคะเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้เอาไข่น้ำบอ
บอกค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ช่องอะไรนะคะแม่
สุภาพร พารวยค่ะ
ภาษาไทยนะคะ
จ้าภาษาไทยภาษาบ้านๆเลยลูก
สุภาพร ตัวไหนครับ สอเสือสระอู
อัน YouTube ค่ะตัวนี้เป็นเฟซ
อันนี้เป็น Facebook มีอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะมีแต่
แต่ไม่ค่อยได้ลงช่อง
ค่ะจะต้องติดตามทาง
อ๋อเป็นช่อง YouTube
YouTube ค่ะ ค่ะ แม่ค้าก็ใจดีตำส้มกระแซบเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านมาทางพิบูลรักษ์แวะอุดหนุนได้เด้อค่ะตรงนี้สิเป็น สี่แยกเด้อค่ะเด้อตรงสี่แยกถามผู้ใดก็ฮู้เด้อค่ะแถวแถวนี้
อันนี้ใช่ไหมแม่
ใช่จ้ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูกดติดตาม
ค่ะ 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 ค่ะเพิ่นก็สายบุญนะคะเด้อเพิ่นก็ได้เฮ็ดป้ายไปถวายอยู่ วัดพระอาจารย์โต้งก็เป็นทางทีมงานเพิ่นเด้อค่ะ FC ค่ะ FC แวะเวียนมาทางนี้ผ่านพิบูลรักษ์ก็แวะมากินส้มตำร้านเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อมีตำหอยแครงตำกุ้งสด มีคุตำเลยเด้อค่ะ FC ค่ะ ฝีมือเป็นเลิศเลยค่ะ อย่างแซ่บค่ะ อันนี้ได้กินเองกับปากแล้วเด้อค่ะ เดินได้ซิมเองได้กินเองแล้วเด้อค่ะ มั่นใจในฝีมือแซ่บมากๆค่ะ แวะอุดหนุนได้ค่ะ อะไรสิไป
อุดหนุนได้นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านอยู่ข้างๆสี่แยกนี่แหละครับ เลยมาเลย ไม่ต้องเลี้ยว
ถ้าอยากได้หวยก็คือใกล้วันออกนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งทางเพจนะคะ
ค่ะ ค่ะ สุภาพร พารวยขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ